Welcome back to the channel วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถ SUV ขนาดกลาง ที่ได้รับความนิยมทั่วโลก และในปี 2026 นี้ Toyota ก็ได้เปิดตัวรุ่นใหม่ ที่น่าจับตามองมาก ๆ กับ Toyota Highlander 2026 ที่มาพร้อมความกว้างขวางทันสมัย และเชื่อถือได้เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความหรูหราเทคโนโลยี และความประหยัดเชื้อเพลิงแบบไฮบริดที่ตอบโจทย์ครอบครัวยุคใหม่แบบสุด ๆ เมื่อมองจากภายนอก Toyota Highlander 2026 ยังคงเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งของ SUV แต่ปรับดีไซน์ ให้ดูสปอร์ตมากขึ้นไฟหน้าแบบเลดที่เรียวยาวขึ้น พร้อม Daytime Running Light แบบใหม่ กระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ ให้ดูดุดันมากขึ้น เส้นสายตัวถังมีความชัดเจน และดูพลิ้วไหวมากกว่าเดิมเสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วในรุ่นท็อปที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมในทุกมุมมองไม่ว่าจะจอดนิ่ง หรือวิ่งบนถนนก็สามารถสะกดทุกสายตาได้แบบไม่ต้องพยายาม ตัวรถยังคงความยาวที่ใกล้เคียงกับรุ่นก่อนหน้าแต่ความสูงถูกปรับเล็กน้อย เพื่อให้สามารถเข้าออกได้สะดวกยิ่งขึ้นเหมาะกับทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นเด็กคนสูงวัยหรือผู้โดยสารที่ต้องการความสะดวกในการขึ้นลง เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในจะสัมผัสได้ถึงความเงียบ และความกว้างขวางของห้องโดยสาร การจัดวางเบาะ3แถว 7 ที่นั่งยังคงเน้นความสบายเบาะแถวที่ 2 สามารถเลื่อนไปมาเพื่อเพิ่มพื้นที่ให้เบาะแถว 3 ได้ง่ายขึ้น ซึ่งเป็นจุดเด่นที่หลายครอบครัวชื่นชอบเบาะหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูง พร้อมฟังก์ชันปรับไฟฟ้า และระบบทำความร้อนในบางรุ่นเสริมด้วยหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาที่ช่วยเพิ่มความโปร่งโล่งในห้องโดยสาร คอนโซลกลางได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด จอแสดงผลกลางแบบสัมผัส ขนาด 12.3 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบนำทางและกล้องรอบคัน 360 องศาที่แสดงภาพได้คมชัดแบบ HD ทำให้การขับขี่ และจอดรถเป็นเรื่องง่ายแม้ในพื้นที่จำกัด ระบบเสียงจาก JBL 11 ลำโพงให้คุณภาพเสียงที่ยอดเยี่ยมเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือระบบ Toyota Safety Sense Generation ล่าสุดที่ใส่มาให้แบบจัดเต็มทั้งระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแปรผัน อัตโนมัติระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถระบบเตือนมุมอับสายตาระบบช่วยจอดอัจฉริยะ และระบบตรวจจับคนเดินถนนที่แม่นยำมากขึ้น สำหรับขุมพลังในปี 2026 นี้ Toyota Highlander มีให้เลือกทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ลิตรเทอร์โบชาร์จ และรุ่นไฮบริด 2.5 ลิตร Dynamic Force พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมมากกว่า 240 แรงม้า แถมยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD ที่ทำงานอัตโนมัติตามสภาพถนน โดยเฉพาะรุ่นไฮบริดให้อัตราประหยัดน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 17-18 กม.ต่อลิตร ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับรถ SUV ขนาดใหญ่แบบนี้ การตอบสนองของเครื่องยนต์ถือว่าดีเยี่ยมเร่งแซงมั่นใจเกียร์อัตโนมัติ CVT ใหม่ทำงานได้อย่างนุ่มนวลการควบคุมพวงมาลัยมีความแม่นยำมากขึ้นมาพร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Normal Sport และ Eco ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ ในด้านราคาโตโยต้ายังรักษาระดับราคาที่จับต้องได้เมื่อเทียบกับสิ่งที่ให้มาโดยเริ่มต้นในสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ประมาณ 39,000 ดอลลาร์หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 1.4 ล้านบาท ส่วนรุ่นไฮบริดท็อปสุดคาดว่าราคาอาจจะอยู่ประมาณ 1.8 ล้านถึง 2 ล้านบาท หากนำเข้าแบบ CBU ราคาขายในประเทศไทย อาจจะปรับสูงขึ้น ตามภาษีนำเข้าแต่หากมีการประกอบในประเทศ ในอนาคตก็มีโอกาสที่ราคาจะลดลงได้ หลายเสียงจากผู้ที่ได้ทดลองขับบอกว่าความรู้สึกโดยรวมคือ นุ่มเงียบขับง่ายมั่นใจ ซึ่งตรงกับภาพลักษณ์ของไฮ